กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
มีก่อนบิว
มามื้อนี้ก็พาอันน้องๆหลานๆขุดท่อน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
น้องสันติ
สบายดีปะลุง สบายดีป่าลุง
อืมน้องแพรน้องแพรก็ยังบ่ได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีกประมาณมื้อสองมื้อพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะสิได้เมื่ออืมพากันขุดดินกับยามยามนี่มันก็เป็นยามแล้งเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิแข็งแหน่จักหน่อย <laughs> แต่ว่าก็สิขุดบ่ได้ลึกปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันคันเราบ่ขุดลงหั้นแดดมันถูกท่อท่อมันสิกรอบแล้วมันสิแตกพ่อแม่พี่น้องก็เลยให้น้องๆขุดดินถมก่อนน้องบิวน้องโต้แล้วก็น้องแพรน้องสันติพากันขุดท่อนี่ก็คือท่อไดแหละพ่อแม่พี่น้องท่อไดเพราะว่าเราใช้ไดน้ำมันใช้น้ำสร้างขุดมาแต่พู้นพู้นพู้นทางนั้นพู้นพ่อแม่พี่น้องทางนั้นคือขุดแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาขุดทางนี้โอ้น้องเต่าก็ขนฟืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
อืมตอนนี้ก็พากันขุดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขุดซอยกันคนละไม้คนละมืออืมอืมโอ้น้องเต่าขนพื้นแล้วแล้วน้องเต่า
พอแล้ว
อืมโอ้ยน้องบูมมานี่มาขุดช่วยกันบ่มีเสียบ <laughs> น้องบูมบ่มีเสียบ
จะเชื่อมจบอะไรนะ
อืมไว้ดีป้าลุงนะไหม
สบายดีป่าลุง
อืมโอ้น้องบูมนี่อืม
เดี๋ยวไป
กำลังพากันขุดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่กำลังขุดกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขุดขุดขุดอืม ขุดช่วยกันหลายผู้หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม น้องแพรก็ยังเอาเสียมโจกอีก ขุดช่วยกันหลายคนก็ได้คะแนนอย่าซับมือกัน <laughs> อืม อืม ขุดอยู่บัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบูม ก็ไม่เห็นจะคือเต่านี่ <laughs> อืม เดือนใกล้ๆทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรกัน อืม ขุดก็สิบ่ได้ขุดเลิกปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง ขุดก็บ่ขุด พอดีแบบว่าเราถมท่อไว้บ่ให้ถูกแดดถูกอันนะ เพื่อกันบ่ให้ท่อมันกรอบ นี่กำลังขุดกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เราก็สิเบิ่งนำ เราเบิ่งนำเราก็สิบ่ได้ขุดคือว่าแหละ ขุดมือเดียวก็บ่อยากปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราสิให้น้องๆเป็นคนขุด มือก็ดีขึ้นหลายแล้วพ่อแม่พี่น้อง แห้งแล้ว อีกประมาณ อีกประมาณเพิ่นว่าให้สอง สองอาทิตย์แล้วให้ไปตัดไหมหยิบ อืม น้องเต่าขุด น้องแพรก็ช่วย ช่วยกันขุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อืม นี่กำลังช่วยกันขุดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแหละ ใกล้สิแล้วแหละใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืม
มันยังยัง เที่ยง
บรรยากาศตอนนี้ก็ตอนสวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิประมาณเก้าโมงปลายเกือบฮอดสิบโมงแหละ อืม น้องสันติน้องเต่า ขุดมาทางนี้ไคแหน่ดินก็อ่อนมันไกลน้ำสางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ขุดอยู่ใกล้สิแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม น้องแพร โอ้ยบรรยากาศธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามงามงาม สิแหละธรรมชาติบ้านเฮา ต้นมะเฟือง ต้นมะเฟืองที่ว่าอืม ตะกี้แต่เฮายังน้อยเฮาก็ กับพ่อเป็นคนปลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเอาท่อลง โดยถมเลย อืม ตอนนี้ก็กำลังพากันถมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุดแล้วก็เอาท่อลงแล้วก็ถม น้องแพรอู้น้องแพรเหยียบเหยียบเหยียบนี่เด้อ อืม นี่ตอนนี้ก็กำลังถม อืม เอาท่อลงแล้วก็ถมก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมยุ่งถมไปฮอดผู้เด้อ ต่อท่อก่อน นี่ตอนนี้น้องชันติกำลังถมอยู่พ่อแม่พี่น้อง กับน้องโต อืม กดไปตามกอง นี่ตอนนี้เขาวางท่อแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาก็ถม น้องชันติเขาไปถมอยู่ในกล่อง <laughs> อืม ท่อก็สิประมาณนี้ อู้นพวก เขาวางแล้วแหละ โอ้น้องชันติกับน้องโตถมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ถมแล้วเลย นี่ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายด
สบายดีป่าลุง
ี